สวัสดีครับทุกคน ผมพิธรอยู่กันในช่อง เอส เจ เค วันนี้เรามากับคอนเทนต์ใหม่ของเราก็คือสอนทำ mod Minecraft นั่นเอง โดย Minecraft ที่จะใช้ก็คือเป็น Minecraft Java เวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเค เริ่มอย่างแรกเลย โปรแกรมที่เราจะใช้ในการทำ mod ก็คือ IntelliJ ให้เราเข้ามาที่เนี่ย เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท jetbrains ดอท คอม idea หรือเรา search ไปว่า IntelliJ IDEA ก็ได้ แล้วเรากดดาวน์โหลด แล้วเราเลื่อนลงมาด้านล่าง มาเจอ IntelliJ Community Edition อ่า แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ไป ซึ่ง เอ่อ ลงโปรแกรมก็เหมือนโปรแกรมอื่นๆเลย ผมมีอยู่ในเครื่องละ ฉะนั้นผมจะ <laughs> ไม่สอนลงโปรแกรมนะ โอเคครับ อย่างต่อมาที่เราต้องใช้ในการทำก็คือตัว Java เจ ดี เค ให้เรา search ไปว่า Java เจ ดี เค ปึ๊บ นี่ search แบบนี้ เราเข้ามาลิงก์แรกตรงนี้ปึ๊บ แล้วเราเลือกที่ Java เจ ดี เค เวอร์ชันยี่สิบเอ็ด เพราะว่า Minecraft เอ่อ เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะต้องใช้ Java ยี่สิบเอ็ด ในการทำนะครับทุกคน โดยเราให้ให้เราเลือก เอ่อ วิธีการลงไอโปรแกรมมาเนาะ ซึ่งผมก็ต้องใช้ ไอซึ่งตัวเครื่องผมก็ต้องใช้ Windows อ่า แล้วก็นี่ ถ้าเป็นผมจะใช้ตัว เอ่อ .exe นะ โอเค ในขั้นต่อมาเราจะมา เอ่อ set up ตัว Java กัน แล้วกดปุ่ม เอ่อ Windows แล้วพิมพ์ไปว่า environment edit system environment variable นี่ คลิกเลย เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่า Windows สิบ จะเหมือนกับ Windows สิบเอ็ด ไหมนะ เรากดที่ environment variable กดตรงนี้ ให้เรากดคำว่า new ปึ๊บ แล้วพิมพ์ไปว่า java underscore home java home แล้วตัว path ตรงนี้ให้เราใส่อะไร ให้เราใส่ตัวโฟลเดอร์ของ Java ที่เราลง ทุกคนน่าจะ get นะ อ่า ซึ่งนี่ผมมีตัวอย่างก็คืออันนี้ Java Home นั่นก็นี่ปึ๊บ โอเค ตัวส่วนตัว System Variable เราก็ต้องใส่ไปด้วยก็คือ Java Home เหมือนอันนั้นบนเลยนี่ Edit Environment ก็ เอ่อ นี่ก็เป็น path ของ Java เนาะ หวังว่าตรงส่วนนี้ทุกคนจะไม่งงกันอ่ะเนาะ มาถึงส่วนแกนหลักของสำคัญแล้วคือการทำ mod ให้ทุกคนเข้าไปที่ fabric m c dot net แล้วทุกคนเห็นคำว่า develop ไหมครับ นี่ develop mod เรากดคลิกตรงนี้ ทีนี้เราจะมาทำ mod เวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด กัน แล้วก็กด online template mod generator คลิกไป
พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นฟังก์ชันต่างๆนานา โอเค โดยตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ mod ของเรา เราตั้งชื่อ mod อะไรก็ได้ ผมจะตั้งเป็น to tutorial mod อืม เออ แล้วนี้จะเป็นชื่อแพ็กเกจของ Java เอ่อถ้าใครไม่ใช่สาย programming ก็อาจจะงงๆหน่อยนะ แต่ผมจะเปลี่ยนเป็น com dot sjk หนึ่งโอเค อืม เราเลื่อนมาด้านล่าง เราจะเห็นคำว่า download template เราดาวน์โหลดมาเลยปุ๊บ รอไป นี่มาละ ผมจะกดเอ่อไปก๊อปโฟลเดอร์นี้มา แล้วให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะทำ mod ผมแนะนำให้ไว้ในเอ่อเดสก์ท็อปนะ แล้วเนี่ยผมจะเอ่อกดสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก่อน ผมจะตั้งชื่อว่า tutorial mod จึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็วางตัวที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยในนี้เลย ทีนี้ทำไงต่อเรากดแตกไฟล์ แตกไฟล์มันเลย จึ๊บนี่ก็ได้มาแล้วปึ๊บปิดไปก่อน อันนี้ถ้าเอ่อใครจะใช้ต่อยังไง แนะนำว่าอย่าเพิ่งลบ แต่ว่า ใครจะลบเลยก็ลบได้เนาะอืม ทีนี้สมมุติว่าใครลงโปรแกรม IntelliJ เสร็จแล้ว ให้เปิดโปรแกรมเลย โอเค พอทีนี้เราเปิดโปรแกรม IntelliJ มาแล้ว หน้าตาของทุกคนจะไม่เหมือนผมนะ เพราะอันนี้ผมเคยทำ mod มาก่อนแล้ว ให้เรากด Open แล้วก็หาตัวโฟลเดอร์ที่เราเอ่อแตกไฟล์ไว้เมื่อกี้เนี่ย ก็คือรู้สึกว่าจะชื่อ tutorial mod ถูกไหมนี่ tutorial mod template หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ให้เรากด open เลือกโฟลเดอร์นี้ คลิกคำว่า build dot gradle แล้วกดโอเค open as project ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด อันนี้คือรอครับผมโอเค ตอนนี้ mod ของผม build เสร็จแล้ว ก็ถ้าใครสังเกตว่า build เสร็จยังไง ให้เราดูประมาณแถวๆตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ โอเค เราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำ mod กันเลย ให้เราไปที่โฟลเดอร์ main java tutorial mod นี่ นี่ก็คือจำไว้นะ นี่คือคลาสแม่ในการทำ mod อย่างแรกเลย ผมอยากให้ทุกคนสร้างตัวแปร mod ไอ ดี ขึ้นมาก่อน mod ไอ ดี คืออะไร ก็คือเอ่อไอตัวที่มันขึ้นตรงใกล้ๆกับตอนเราสร้างชื่อของ mod อ่ะถ้าใครเอ่อจำไม่ได้หรือยังไง ให้กดมาที่คำว่า resource เอ่อ asset เนี่ย asset จุด tutorial mod เห็นอันนี้ไหมเราก็ตรงคำว่า tutorial mod เลยก็ได้ แต่ถ้าใครไม่ชัวร์อีก นี่กดคำว่า fabric mod json เรามาที่ ไอ ดี เราก็ตรงนี้มาเลยปึ๊บ แล้วเราประกาศตัวแปรที่เป็น public public ผมพิมพ์ใช้นะ static เพื่อให้แบบตัวแปรเนี้ยสามารถส่งไปได้ทุกคลาส final เอ่อ string เพราะตัวแปรตัวนี้เป็นแค่ string ก็พอ อืม mod underscore id เท่ากับ วางเทคนี้ปึ๊บ อันนี้ถามว่าจำเป็นต้องเพิ่มไหม ผมบอกก่อนว่าไม่ แต่เพื่อความสะดวกผมจะเพิ่มมา แล้ว เอ่อเนี่ยผมจะเปลี่ยนจากตรงนี้เป็น mod ไอ ดี ด้วยเพื่อมันมันมันเท่เออเอาง่ายๆ อืม และทีนี้ถามว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อ เรามา test กันก่อนว่า mod ของเรารันได้ไหมกดไปที่ current file ครับ แล้ว <laughs> ไม่ขึ้น เดี๋ยว โอเค มันเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อย ให้ให้เราเอ่อกดมาที่ Gradle แล้วกดคำว่า Fabric แล้วเราเห็นคำว่า run client ไหม กดปุ๊บ ดับเบิลคลิกนะ กดทีนี้มันก็จะแบบขึ้นหน้าต่างเฟดต่างๆเลยมา แล้วก็รอมันรันปึ๊บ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 รอมันก่อน โอเค ตอนนี้หน้าต่างเกมเราก็ขึ้นมาแล้ว นี่ไหมครับ
Press enter to enable the narrator.
เออ แล้วนี่ ตัวเกม mod ของเรา เอ่อ กดสร้างโลกสร้างอะไรได้ปกติ แต่มันจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะ เพราะนี่มันเป็นเหมือนไม่ใช่แบบ account จริงๆของ Minecraft อ่ะ เอ่อ ผมขอสร้างโลกแบบที่ผมต้องการก่อน The Void อืม ก็นี่เดินกดแท็บกด Enter กดอะไรได้ อืม โอเคครับ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการสอนทำ mod ของผม ก็มันจะแบบมั่วๆนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีสคริปต์อะไร มาถึงก็อ่านคลิปเลย ถ้าใครชอบอะไรก็สามารถคอมเมนต์ติชมมันได้ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม